ฟุตบอลโลก 2022 เดินทางมาถึงนัดแรกของ 2 กลุ่มสุดท้าย โดยคู่เด็ดวันนี้อยู่ในกลุ่ม G แซมบ้าบราซิล อดีตแชมป์ 5 สมัย จะโคจรมาเจอกับเซอร์เบีย ตัวแทนจากโซนยุโรป ความพร้อมของทั้ง 2 ทีม บราซิลของกุนซือติเต้ เกมนี้จะต้องรอเช็คความฟิตของอันโตนีปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงรายเดียวเท่านั้น ส่วนที่เหลือไม่มีปัญหาพร้อมลงทุกราย นำทีมโดยอาริซอนเบเกอร์เฝ้าเสา มากินยอสและติอาโกซินวาดูแลเกมรับ คาเซมิโร่และเฟสทำเกมแดนกลาง แนวรุกมีเนมาร์ ราฟินญาและริชาริซอนเป็นตัวทีเด็ด ด้านเซอร์เบียนำทีมโดยดาแกนสตอยโควิช เกมนี้น่าจะอดใช้งานอเล็กซานดรามิโตวิชกองหน้าตัวเก่งของฟูแล่มที่บาดเจ็บข้อเท้ามาตั้งแต่เกมพรีเมียร์ลีก คาดว่าลูก้าโยวิชจะได้เสียบแทนเพื่อเป็นคู่หัวหอกกับดูซานวลาโฮวิช โดยมีดาวดังรายอื่นๆอย่างดูซานทาดิช เซอร์เกย์มิลินโควินซาวิช นิโคล่ามิเลนโควิช และฟิลิปคอสติชเป็นแกนหลักของทีมในตำแหน่งอื่นๆ วิเคราะห์เกมคู่นี้แม้เซอร์เบียจะมีขุมกำลังที่น่าสนใจ นักเตะแต่ละคนชื่อชั้นไม่ขี้เหร่เลย แต่เทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ก็ยังเป็นรองบราซิลอยู่เยอะ แซมบ้าชุดนี้คือเต็งหนึ่งของรายการ ตัวเลือกเกมรุกมีเพียบ แถมฟอร์มดีมาตั้งแต่คัดเลือกฟุตบอลโลกจนถึงเกมอุ่นเครื่องที่ชนะมารัวๆ เกมนี้แรกๆคงสูสีแต่บทไปบทมาบราซิลโชว์กว่าคงชนะได้ตามคาด เผลอๆจะชนะขาด 2-3 เม็ดด้วย คู่อื่นๆในวันเดียวกัน สวิตเซอร์แลนด์ดูแน่นอนกว่าจะเบียดชนะแคเมอรูน อีกคู่เกาหลีใต้มาตรฐานตอนนี้ไม่ได้ด้อยกว่าอุรุกวัยมีโอกาสลุ้นแบ่งแต้ม ปิดท้ายด้วยโปรตุเกสที่ขุมกำลังแน่นจะเอาชนะกาน่าไปแบบสบายๆ